สวัสดีครับทุกคน วันนี้กินหมูกระทะนะครับผม อันนี้พี่สาวคนเล็ก
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่สาวคนโต เมื่อก่อนนี่อยู่ในห้างขาวขาวตอนนี้ดาเหมือนคนอิสลามจังเลย
แขกแล้วตอนนี้
อันนั้นหลานน้อย อันนี้หลานโตคนโต เมื่อวานในวันเกิดหลานคนนี้จ้า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
นานๆพี่น้องจะได้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับผม ไอ้ยังละเจ้านี่
จ้า
อันนั้นกับพี่เคย อ่ะ มาอีกแล้ว
เรา
ยังไม่จบเลยนะครับ เรื่อง iPhone Apple นั่นน่ะ
ใครจะดีกว่า
อันนี้ครับ อันนี้น้องชายกับน้องชายคนเรียกกับคนโตครับ
สมมติเลย ฮะ
อันนี้ครับ
โตน้ำหมูแล้ว
อันนี้ครับผม
มือได้ตอบ
มีแต่พี่น้องเรานะครับผม โอเคนะครับ ทุกคน บ๊ายบายดีเจอกันคลิปหน้านะครับ
อ่า